สวัสดีครับจากเพจรัฐนินเครื่องมือช่างนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัว ROWEL นะครับ รุ่น DG15LDE/T นะครับตัวนี้เป็นเครื่องปั่นไฟดีเซลนะครับ ขนาด2ลูกสูบ นะครับ จ่ายไฟได้10กิโลวัตต์สูงสุด11กิโลวัตต์นะครับทำงานที่ 3,000 รอบต่อนาที นะครับนี้เราจะมาดูรอบๆกันก่อนนะครับผมว่าตัวนี้เป็นแบบไหนบ้างนะครับ ก็จะมีอันนี้นะครับผม ด้านหลังอันนี้ด้านซ้ายของเครื่องนะครับ อันนี้ นะครับด้านนี้เปิดมาปุ๊บเนี่ยจะมีฟอยล์กันความร้อนนะครับเป็นฟองน้ำสำหรับซับเสียง นะครับแล้วก็จะมีพัดลมขนาดใหญ่ เป็นแกนเดียวกับตัวไดแล้วก็ มอเตอร์ ตัวไดกับตัวเครื่องเลยนะครับเป็นแกนเดียวกันวิ่งพร้อมกันหมด นะครับสำหรับระบายความร้อน นะครับตัวนี้ระบายความร้อนด้วยอากาศส่วนนี้ก็จะเป็น muffler นะครับเป็นท่อไอเสีย นะครับท่อไอเสียคือออกนี่เข้าตรงนี้ปั๊บลงข้างล่าง แล้วก็ขึ้นข้างบนนี้ นะครับ อันนี้คือด้านท้ายของเครื่อง นะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกด้านหนึ่งอันนี้เป็น ด้านหลังนะครับ นี่เป็นด้านหลัง นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูด้านหน้าทีเดียวด้านนี้นะครับจะ มีองค์ประกอบก็คือหนึ่งนี่ครับมีปั๊ม นะครับ มีกรองน้ำมันเครื่องนะครับอันนี้เป็นก้านวัดสำหรับเช็คน้ำมันเครื่องนะครับ เติมน้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะมีเติม2หัวนะครับเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีหนึ่งเนาะว่าวิธีการเติมยังไงนะครับอันนี้ช่างก็จะเทสไว้แล้วนะครับ ก็คือเติมมาจนถึงขีดเลยนะครับผม ให้เต็มขีดบนนี้นะครับ เต็มตรงขีดบนนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือกองอันนี้คือน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องก็ใช้เป็นเกรดเบอร์40ธรรมดานะครับผมก็คือถ้าเป็น เกรดรถยนต์ก็จะเป็น 15W40 นะครับที่ใช้กันประจำนะครับตัวนี้จะมี oil cooler ให้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น กรองอากาศนะครับแต่อันนี้จะเป็นกรองเปียกนะครับตัวนี้ถือว่าให้มาเยอะนะครับ ให้ของดีมาเยอะเหมือนกันนะครับตัวนี้เนี่ยเราจะมีน้ำมันเหมือนกันนะครับผมมีการวัดน้ำมันเพราะตัวนี้เป็นกรองเปียกนะครับกรองอากาศแบบเปียกนะครับก็จะเติมน้ำมันมาให้ถึงก้านนี้เหมือนกันนะครับผม รูเติมอาจจะเล็กนิดนึงนะครับ แต่ว่าเราก็ใส่ ของดีมาให้ลูกค้านะครับผมตัวนี้เวลาถอดนะครับถอดมาล้างเนี่ยนะครับผมมันจะมีน็อตมิกกี้เมาส์ครับหูมิกกี้เมาส์อยู่ตรงข้างล่างเนี่ยนะครับแล้วก็เอามือหมุนออกมานะครับแล้วก็ดึงลงมานะครับแล้วจะมีไส้กรองอยู่นะครับอันนี้ของใหม่มันยังแน่นอยู่นะครับเนี่ยแล้วเราก็จะเห็นเนี่ยครับผมจะมีฝาน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดดูด้านบนให้ ด้านบนเนี่ยนะครับ โอ้เดี๋ยว นี่นะครับ พอจบตรงนี้ปั๊บทีละอันนี่ AVR นะครับผมพร้อมกับ Heat Sink ขนาดใหญ่นะครับ ระบายความร้อนได้ดีนะครับ ปัญหาเรื่องไฟไม่เสถียรเวลาเครื่องร้อนนี่ก็จะน้อยลงนะครับ มี Oil Sensor ให้นะครับผมตัวนี้ Oil Sensor นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่องปิดท่อไอเสียนะครับผมสำหรับกันความร้อนนะครับ เมื่อกี้ผมลองแกะดูเนี่ยมันจะมีฟลอยนะครับ มีผ้าฟลอยเนี่ยพันรอบพันกันความร้อนในท่อไอเสีย เสร็จแล้วก็มีกล่องปิดอีกอันหนึ่งนะครับผมส่วนอันนี้จะเป็นถังน้ำมันขนาด 26 ลิตรนะครับ ตัวนี้จะให้ถังน้ำมันมาด้านบนนะครับ ตัวนี้ถังน้ำมันอยู่ด้านบน เป็นน้ำมันดีเซลนะครับ นี่เราก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ จะมี hooking ให้นะครับ ก็คือเราสามารถยกได้นะครับ ใช้เครนใช้อะไรยกได้ นี่นะครับ ที่ผมบอกไว้เมื่อกี้ก็คือเราจะมี หูสำหรับเติมนะครับ ตัวนี้เนี่ย เวลาเติมนะครับ เติมจากด้านนี้นะครับ ประมาณ3ลิตรนะครับ แต่อันนี้เราเติมข้างเดียวเลย มันซิงค์ถึงกันนะครับ มันเชื่อมกันอยู่นะครับ เราก็จะเติมลงไปดังนี้เลยอันเดียวนะครับ ในชุดก็จะมีกลวยแถมมาให้ด้วยนะครับสำหรับเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับ ผมว่ามันใช้งานค่อนข้างง่าย และงานประกอบงานสีอะไรค่อนข้างดี นะครับ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ข้างบนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมปิดฝาเครื่องดีๆก่อนนะ โอเคใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวตามไปดูด้วยกันนี่ฝาปิดนะครับ ปิดล็อกปั๊บนะครับ มันจะมีรูระบายน้ำด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าพอมันเป็นแอ่งแบบนี้แล้วพอเวลาฝนตกแล้วมันจะท่วมขังน้ำมัน เละเทะนะฮะอันนี้จะมีรูระบายด้วยนะครับ ก็คือก็จะไหลทิ้งลงตรงนี้ไปนะครับ ด้านนี้ก็จะมีมือจับสำหรับเลื่อนนะครับ แล้วก็จะมี emergency stop นะครับ อันนี้ก็คือใช้งานกดปุ๊บเครื่องจะดับ นะครับ เวลานี้ก็หมุนกลับเข้ามานะครับ มันจะเด้งออกมาเอง นะครับ ตัวนี้งาน body หนานะครับ ไม่ใช่ body บางๆนะครับ แล้วก็ให้วัสดุซับเสียงมาค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเรามาดูแผง control ด้านหน้านะครับ เพราะตัวนี้เนี่ยมีระบบเชื่อม ATS ด้วย นะครับ ตัวนี้เป็นไฟ 3 เฟส เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม หน้าปัดนะครับ แผง control เนี่ย จะมีไม่เยอะนะครับ ดูสะอาดสะอ้านตาประมาณหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจ นะครับ พอเปิดมาปุ๊บเนี่ย on ปั๊บเนี่ยก่อนสตาร์ทนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีขึ้นโวลต์นะครับ ขึ้นแอมป์ไฟโชว์สถานะนะครับ วัดได้โวลต์มีโวลต์มิเตอร์ มีแอมมิเตอร์นะครับ แล้วก็มีกิโลวัตต์มิเตอร์ มีเฮิร์ตมิเตอร์ แล้วก็มีเขาเรียก total time operation นะครับ ก็คือแสดงไฟการทำงานของเครื่องยนต์ กดหนึ่งทีไฟจะเลื่อนลงมานะครับผม ไฟจะเลื่อนลงมา ตัวเลขจะโชว์ตามการใช้งานของเรานะครับ แต่ปกติเนี่ยโวลต์กับเฮิร์ตเนี่ยจะขึ้นก่อนนะครับ มันจะต้องขึ้นเป็น 380 โวลต์ นะครับ กับตัวเฮิร์ตเนี่ยจะขึ้นเป็น50 เฮิร์ตนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าขึ้นเป็น 50 เฮิร์ต ตัวนี้จะเห็นเป็นจุด2เพราะว่าอันนี้เรามี test เรามี run test ไปแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์สวิตช์นะครับเราให้ดูใกล้ๆก่อนว่าเบรกเกอร์ขนาดเท่าไหร่นะครับ นิดนึง นะครับ โฟกัสชัดไหมเอ่ย นะครับ เดี๋ยว โอเคประมาณนี้นะครับผม มันเป็น 50 เฮิร์ตซ์ 400 โวลต์ถึงแล้วก็ 6,000 แอมป์ นะครับ ตัวนี้ก็คือถ้าโวลต์เกินมันก็จะตัดการทำงาน นะครับ ด้านนี้จะเป็นแบบ line connector นะครับ ก็คือเราจะต้องมาต่อนะครับ line 1 L1 L2 L3 นะครับ neutral นะครับ กาวเนี่ยลงก็ได้ไม่ลงก็ได้ แต่กาวเนี่ยเอาไว้ safe สำหรับน่า จะประมาณว่าไปแยกเฟสใช้งานเนี่ย ผมว่าตัวนี้น่าจะลงกาวเครื่องไว้ดีกว่า แต่โดยปกติเนี่ยเครื่องมันจะออกแบบมาให้ครบวงจรอยู่แล้ว เราแทบจะไม่ต้องต่อกาว แล้วตัวนี้มันเป็นไฟ3เฟส4สายนะครับ ก็จะมี N ให้อยู่แล้วเราไม่ต้องกลัวนะครับผม แล้วก็มี shutter lock ประมาณหนึ่งนะครับ เราก็ไม่ต้องกลัวว่าสายมันจะ หลุดไปหลุดมานะครับ มีเพราะว่าเวลานี้เราก็จะเป็นหมุนน็อตหมุนล็อก นะครับ ด้านนี้เป็น ATS connector นะครับ ตัวนี้ก็จะมีสายรีโมทให้ติดต่อทำความรู้จัก กับตัว กล่อง ATS นะครับ เราก็จะมีสายให้นะครับ ผมยาวประมาณสัก 1.2 เมตร โดยประมาณนะครับ มีปลั๊ก ตัวนี้ให้นะครับผมเป็นอันนี้เป็นปลั๊ก AC 220 โวลต์ขนาด 16 แอมป์นะครับ ถ้า 16 แอมป์จะใช้ได้อยู่ราวๆประมาณ 3 กิโลวัตต์ นะครับ ตัวนี้ใช้ได้ 3 กิโลวัตต์สำหรับ 220 นะ ใช้เครื่องเชื่อมไม่ได้นะครับ อย่าเอาไปใช้กับเครื่องเชื่อมนะแต่ใช้งานอย่างอื่นได้ ตัวนี้เป็นปลั๊ก power นะครับ แบบ 380 โวลต์นะครับ 32 แอมป์นะ ตัวนี้นะครับผมเซอร์กิต เบรกเกอร์ก็จะตัดอยู่ราวๆ 35 แอมป์โดยประมาณนะครับ เพื่อ safety เครื่อง นะครับ ตัวนี้ นะ พอมาด้านนี้ด้านหน้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยสตาร์ทเครื่องให้ดูนะแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราพาดู ให้ครบทุกด้านก่อนนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็น ไม่เป็นไรครับ ด้านนี้ก็จะเป็นอันนี้นะ เปิดมาครับ อันนี้นะเราก็จะเห็นกอง งานหนึ่งอันนี้จะเป็นกอง fuel นะครับ เป็นกองโซล่านะครับผม กองโซล่า ตัวนี้เป็นอันนี้เป็นกองโซล่าอันนี้เป็นไดสตาร์ทนะครับ และอันนี้ก็เป็น charger สำหรับชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องทำงานชาร์จลงแบตเตอรี่เลยนะครับ แบตเตอรี่มีมาให้ก็คือ 12 โวลต์ 36 แอมป์ ย้ำอีกทีนะครับ เป็น 12 โวลต์ 36 แอมป์นะครับ ถ้าเกิดว่าหาไม่ได้นะครับ ใช้ 40 แอมป์รถยนต์ธรรมดาก็ได้นะครับ หาง่ายทั่วไป นะครับผม เราจะเห็นว่าถ้าเราดูจากฝั่งนี้ไดจะลูกใหญ่มากนะครับผม แล้วก็งานเก็บสาย wiring อะไรค่อนข้างดีนะครับ กับราคาขนาดนี้นะครับผมถือว่าค่อนข้างโอเค นะครับ แล้วก็ตัวนี้นี่จะมี nameplate มาให้ นะครับ เราสามารถดู nameplate กับ serial ได้นะครับ เพื่อยืนยันอายุประกันเขาเดี๋ยวผมปิดก่อนแดดมันแรง นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เขาจะบอกรายละเอียดให้ ตัวนี้ผ่านมาตรฐานนะครับ มี CE EMC Euro 2 นะครับ ในส่วนของของแถมที่มาให้กับเครื่องนะครับ อันนี้เราจะโชว์เป็นอย่างๆไปก่อนนะครับ มีล้อสำหรับเคลื่อนไหว นะครับ ขนย้ายได้นะครับ แล้วก็อันนี้จะมีกรองน้ำมันเครื่องแถมให้เลยนะครับ ในตัว นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่ถอดกรองนะครับ ถอดกรอง แล้วก็อันนี้จะมีประเก็นให้นะครับ ผมอันนี้ประเก็นฝาวาล์วข้างบนเครื่องนะครับ อันนี้ประเก็นท่อไอเสีย อันนี้ซีลถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ผม แล้วก็จะมีปลั๊กแถมให้ นะครับ เดี๋ยวมาดูปลั๊กกันว่ามีปลั๊กแบบไหนบ้างนะครับ อันนี้มีปลั๊ก ก็คือจะเป็นปลั๊ก power แบบ 380 โวลต์ 1 อัน แล้วก็จะเป็นปลั๊กแบบ Euro type 2เขี้ยวกลม 1 อันนะครับ แล้วก็จะมีกรวยสำหรับเติมน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับ แป๊บหนึ่ง โอเค นะครับ แล้วก็จะมีอันนี้ครับผม ฝาปิด ท่อไอเสียแบบนี้ นะครับ เวลานี่มันก็จะเปิดปุ๊บวันนี้มันก็จะปิดนะครับ อันนี้ ดีต่อใจอันนี้ชอบมาก นะครับผม แล้วก็กล่อง ATS นะครับสำหรับไฟ 380 โวลต์นะครับ อันนี้เป็นแบบ ATS 220 โวลต์นะครับ อันนี้เป็นแบบ 380 โวลต์นะครับ เราจะเห็นว่าแต่ละชุดไฟนะครับ มันจะเป็น เราจะเห็นว่าอันนี้นะครับ มันจะเป็นชุดหนึ่ง4สาย นะครับ แต่ละชุดเนี่ยจะเป็น4สายหมดนะครับ เราดูตรงนี้ แต่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า ด้านนี้เป็น generator นะครับ ก็คือ เราต่อเข้ากับเครื่องปั่นไฟ นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือ City Power ก็คือไฟจากการไฟฟ้า นะครับผมมาต่อเข้าตรงนี้ เสร็จแล้วก็จะมี Output นี่คือไฟที่เราจะต้องเอาไปใช้นะครับผมก็คือต่อไฟจากชุดนี้ ต่อออกมาจากตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะเอาไปใช้งาน และตรงนี้ก็จะเป็นชุดที่ต่อเข้ากับตัวเครื่อง ATS นะครับ เป็น ATS function ไฟโชว์สถานะก็จะบอกอย่างนี้นะครับผม ถ้าไฟบ้านเข้า HouseNet จะแสดงนะครับ ติดไฟอยู่ตลอดเวลานะครับ ไฟ auto ก็คือถ้าเวลาเราเปิดสวิตช์ auto นะครับ กดปุ่มปุ๊บ auto ทำงานปั๊บเนี่ย ตัวนี้ก็จะขึ้น นะครับ แล้วก็ generator ตัวนี้นะครับ ถ้าเวลาไฟจาก HouseNet ดับปั๊บนะครับ ไฟ generator จะแสดงขึ้นมานะครับ ตัวนี้ส่วนอันนี้จะเป็น failure ก็คือถ้าเกิด error ขึ้นมาเครื่องสตาร์ทไม่ได้หรือมีปัญหา นะครับ ตัวนี้จะแสดง ไฟ จะแสดงไฟสำหรับข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ต้อง แจ้งทาง ผู้ขายนะครับผมหรือแจ้งมาทางผมก็ได้นะครับ ว่าผมเป็นตัวแทนของ ROWEL โดยตรงนะครับ นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับชุดแถม นะครับ ผมลืมอะไรหรือเปล่าอ๋อผมลืมถ่ายตัวนี้ให้ดู นะครับ ตัวนี้เป็น ตัวถ่ายน้ำมันเครื่องผมลืมบอกนะครับ จะอยู่มุมนี้ของด้านนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ผมเรียกว่าด้านหลังด้านที่มี nameplate เนี่ยนะครับผม ด้านที่มี serial number นะครับ ตรงนี้นะครับเราเติมน้ำมันเครื่องแล้วเราถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เราจะต้องมาถ่ายที่ตัวนี้ นะครับผมน้ำมันเครื่อง 15W40 นะครับ อย่าลืมนะครับผม ขนาดปริมาตร 3 ลิตรนะครับ ประมาณ 3 ลิตร โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูการใช้งานนะครับ การสตาร์ทเครื่อง เอาแบบ manual ก่อนเนาะผมอาจจะยังไม่ได้ต่อ ATS ให้ดูนะครับ โอเค นะครับ ทีนี้ เรา มาดูกันนะครับว่า มันใช้งานจริงๆพวกนี้มันใช้งานไม่ยากนะ จริงๆผมว่าสตาร์ทเครื่อง นะครับ นะครับแล้วก็ปิดไป อันนี้เนี่ยอยู่ในระยะ1 เมตร ต้องตะโกนกันนิดนึงแต่ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับผม ดังนิดนึง นะครับแต่ถือว่าเสียงไม่กองแก๊งไม่มีเสียงเหล็กกระแทกกันมีแต่เสียงเครื่องยนต์ทำงานแล้วก็การเก็บเสียงเก็บอะไรถือว่า ค่อนข้างโอเค นะครับตัวนี้ถือว่า ทำได้ดีนะครับ แล้วก็รูปลักษณ์หน้าตาน่าใช้งานพอสมควร จริงๆน่าใช้งานเลยแหละเพราะว่า body สีอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันโอเคมาก ก็จะประมาณนี้นี่เดี๋ยวผมเอาอันนี้ให้ดู นะครับ ไฟแสดงการทำงานนะครับ อันนี้จะเป็นขึ้นมา391โวลต์ตอนนี้ที่เครื่องทำงานอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้แอมป์นะครับเราจะเห็นว่าจุดเริ่มทำงานแล้ว นะครับจะเห็นจุดเริ่มทำงานแล้วนะครับ แล้วก็กดอีกทีหนึ่งจะเป็นกิโลวัตต์พวกนี้จะไม่แสดงนะครับจนกว่าเราจะใช้งาน อันนี้ 52.3 Hertz นะครับจะอยู่เอเวอเรสต์บวกลบประมาณ5นะครับแต่มันจะอยู่ประมาณนี้ถ้าเกิดเครื่องมีปัญหาเนี่ยโทรแจ้งได้เลยนะครับผม นะครับ พอดับเครื่องปุ๊บเครื่องก็จะดับนะครับ เดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสผมจะต่อระบบ ATS ให้ดูแบบ full system แล้วก็ จะได้เช็คการทำงานกันว่ามันทำงานแบบไหนนะครับผม โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับผมอันนี้เดี๋ยวเรามาคุยดูเรื่องการนับเวลานะครับผมตัวการนับเวลานะครับผมตัว ที่จุดทศนิยมนะครับ ถ้าเป็น6มันจะนับ6นาทีนะครับขึ้นเลข1นะครับอันนี้12นาทีจะขึ้นเลข2นะครับถ้า18นาทีจะขึ้นเลข3นะครับพอครบ9ตัวเลขนะครับ9ตัวเลขก็คือ1ชั่วโมงนะครับมันก็จะมาขึ้นตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม นะฮะ โอเคครับผมขอบคุณครับ